สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับฟี่นะคะ ในคลิปเทคนิคการตอบ Inbox สำหรับมือใหม่นะคะ ยังไงขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะ ชื่อท็อฟฟี่พรชนกธนอุทัยนะคะ ก็ขอบคุณผู้เปิดโอกาสและก็โค้ชผู้สอนงานนะคะ พี่ตีเบิร์ด พี่เตียง ก็พี่ชมพู่ค่ะ โอเค วันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆกำลังฟังคลิปนี้อยู่นะคะ แสดงว่าวันนี้เรานะคะน่าจะเป็นคนหนึ่งเนาะที่มีโอกาสได้ลองใช้สินค้าไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดกาแฟนะคะ กาแฟคาเฟ่เซเว่นโกคาเฟ่เซเว่นล็อกหุ่นหรือว่าตัว JB นะคะ หรือบางคนอาจจะได้เริ่มใช้สินค้ารีบอนไปแล้ว หรือบางตัวไปแล้วนะคะ แปลว่าวันนี้เพื่อนๆน่าจะเริ่มมีความประทับใจในสินค้าแล้วเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งนะคะที่เพื่อนๆกำลังทำอยู่นะคะ หรือบางคนทำไปแล้วเนี่ยเราก็จะต้องฟิตเพื่อโชว์ใช่ไหมคะ ภาษาฟี่เนี่ยเรียกว่าการสร้างการตลาดแบบดึงดูดพูดได้ง่ายนะคะ ถ้าเราเคยกินสินค้าทั่วไปปกติเวลาเรากินเราก็จะกินเงียบๆสวยเงียบๆนะคะ แต่ถ้าเราอยากมีรายได้นะคะ เราก็จะต้องกินแบบเสียงดังนิดนึงนะคะ กินให้มันเสียงดังนะคะ ไม่ใช่จ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บแต่กินให้โลกรู้นะคะ ทีนี้ทำยังไงนะคะ เราก็เริ่มต้นใช้สินค้านะคะ บางท่านอาจจะเริ่มเป็นตลาดรีบอนเลยก็จะดีเยี่ยมมากเลย แต่สำหรับบางท่านนะคะ ที่เริ่มใช้สินค้าเป็นบางตัวก็ไม่เป็นไรนะ จริงๆแล้วผลลัพธ์หรือว่าสิ่งที่ฟี่เรียกว่าฟิตเนี่ย มันเป็นแค่ความรู้สึกประทับใจในสินค้าเราก็สามารถแนะนำได้แล้วนะคะ แต่โอเคว่าถ้าเราสามารถที่จะตั้งใจแล้วก็มีผลลัพธ์ด้วยเลยเนี่ย มันก็จะเยี่ยมมากๆ แล้วก็คือได้ 100% เต็มไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ฟี่อยากให้เราใช้สินค้านะคะ แบบตั้งใจเลยที่จะมีผลลัพธ์นะคะ ซึ่งก็จะมีสื่อที่มาช่วยเราเนาะ ไม่ว่าจะเป็น 7 Day Post นะคะ ที่ให้ไอเดียที่เราจะสร้างการตลาดแบบดึงดูดนะคะ หรือ 14 Day Challenge ที่ฟี่พูดเองนะคะ ก็จะพูดถึงอัลกอริทึมของ Facebook นะคะ หลักในการมองการตลาดมองลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้รู้จักว่าการโพสต์เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องโพสต์รูป before after หรือผลลัพธ์ที่มันเห็นชัดแบบนั้นอย่างเดียวนะ มันจะมีคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าเป็นการขอบคุณโค้ชหรือแม้แต่ทฤษฎีเขียวเหลืองแดงอันนี้ดีมากๆเลย จริงๆฟี่จะบอกทุกคนเสมอเลยนะคะ ว่าโพสต์ที่ดีที่สุดนะคือสีเขียวกับสีเหลืองนะคะ จริงๆแล้วสีแดงเนี่ยมีได้บ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่คนทักมานะ จะเกิด engagement ก็คือโพสต์สีเขียว ส่วนโพสต์สีเหลืองจะทำให้เราสามารถสร้างกลุ่มแฟนคลับของเราได้ แล้วพอเราโพสต์สีแดงหรือเราอาจจะโพสต์สีเหลืองก็ได้ วันที่เขาพร้อม วันที่เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะเริ่มต้น เขาก็จะนึกถึงเรา เขาก็จะทักมาเองนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเราฟิตแล้วนะคะ ระหว่างที่เรากำลังสร้างผลลัพธ์เนี่ย พี่อยากให้เรานะคะ จัดเวลาในการเข้าฟังก์ชันเนาะ เราก็จะได้รู้ละ ก็คือการเรียนรู้ในการสร้างธุรกิจนะคะ ซึ่งเราก็จะมีด้วยกันทั้งหมดก็คือ 3C นะคะ C แรกก็คือ C Clip นะคะ ซึ่งอันนี้เราฟังได้ใน Real Channel YouTube เนาะ ฟังซ้ำได้เลยไม่เสียเงินนะคะ มีทั้งเรื่องของการสร้าง branding มีทั้งเรื่องของโภชนาการลดไขมัน หลักการ fasting ต่างๆ นานาเป็นข้อมูลความรู้ที่มันดีมากๆ แล้วก็อัปเดตแล้วก็เป็นประโยชน์กับเรามากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะมีคอร์สให้พวกเราด้วยนะคะ รวมถึงเราก็จะมีโค้ชที่เป็นคนที่ดูแลเราคอยให้คำปรึกษาเราตลอดเส้นทางนะคะ แต่มันจะมีคลิปหนึ่งนะคะ พอเราทำแล้วเนี่ยพี่ก็บอกเลยพอเพื่อนๆเริ่มทำเนาะเพื่อนๆฟิตแล้วโชว์แน่นอนเนาะมันก็จะเกิดการทัก ถ้าเรามีผลลัพธ์ดีเนี่ยยังไงคนก็ทักแน่นอน หรือเราโชว์นะตามที่ฟี่สอนในคลิปนะ ยังไงเราก็มีคนทักค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นพอมีคนทักแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ฟี่อยากจะฝากไว้นะคะ เพื่อนๆอาจจะไปลองฟังอีกครั้งหนึ่งก็ได้ก็คือคลิปนี้ค่ะ พี่ตีเบิร์ดได้พูดไว้นะคะ เป็นคลิปที่เรียกว่าตอบอย่างไรเมื่อถูกทักนะคะ เราจะสามารถเปลี่ยนไขมันของเราผลลัพธ์ของเราที่มีคนทักเข้ามาเนี่ยเป็นรายได้ได้อย่างไร คลิปนี้ดีมากๆ สั้นไม่ได้นานเลยนะคะ แล้วก็เข้าใจง่ายที่อยากให้เราลองกลับไปฟังอีกที นะคะโอเคนะคะ แต่นะคะแล้วที่สำคัญนะก็จะทำให้เราไม่เสียรายชื่อด้วยนะคะโอเค ทีนี้เรามาดูเลยว่าวันนี้ฟี่จะพูดถึงเทคนิคในการตอบ inbox เนาะนะคะ ไม่ว่าเขาจะทักมาทาง IG นะคะFacebook TikTok หรืออะไรก็ตามนะคะ ก็คือนับเป็น inbox หมดเลย หรือแม้แต่การคอมเมนต์ใต้โพสต์เรานะคะ เราจะต้องทำอะไรบ้างก่อนที่เราจะไปดู step นะคะฟี่อยากให้เราดูอันนี้ก่อนค่ะฟี่จะพูดถึง 4 ข้อพลาดนะคะ ในการตอบ inbox ของเรา คนส่วนใหญ่นะมักจะพลาดแล้วก็ตกม้าตายตรงนี้เลยนะคะ เรามาดูนะแล้วอย่าทำนะอะไรที่เราทำอยู่นะคะ เราก็เลิกนะคะ ถ้าเรามีใน 4 ข้อนี้นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ คือเราตอบใต้คอมเมนต์ค่ะ ตอบใต้คอมเมนต์คืออะไรคือแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ สมมุติว่าเราโพสต์ไปนะคะ เราโพสต์รูปอย่างฟี่เนี่ย อันนี้ไม่ใช่รูปของฟี่นะ เป็นรูปของทีมงานนะคะ ก็พูดว่าปัญหาคือน้องคนนี้มีปัญหาเรื่องผิวเปลือกส้มเรื่องเซลลูไลท์นะคะ ฟี่ก็บอกว่าขาเบียดด้วยนะในเวลา 1 เดือนเห็นไหม เนื้อเนี่ยมัน firm ขึ้นแล้วก็ผิวเปลือกส้มเนี่ยหายไปเลยโดยที่ไม่ต้องไปปรึกษาแบบการดูดไขมันใช้เงินเยอะๆเลยนะคะ ก็มีคนมาคอมเมนต์ค่ะ เพื่อนดูนะโพสต์ฟี่มีคนไลค์อยู่ 50 กว่าคนเองนะคะ ก็เนี่ยมีมาคอมเมนต์สมมุตินะคะ มีคนมาคอมเมนต์แบบด้านล่างนะ ว่าอยากได้แบบนี้บ้างจังเลยทำยังไง สิ่งที่ห้ามเลยนะคะ คือห้ามตอบไปใต้คอมเมนต์นี้ว่าได้เลยมันเป็นโปรแกรมรีบอร์นนะรู้จักไหม หรือจะทำการขายเลยอันนี้ห้ามเลยนะคะ แต่สิ่งที่เราต้องทำนะคะ ให้เราให้กำลังใจก่อน ตอบว่าได้เลยทำได้แน่นอนเดี๋ยวทักไปหานะ แล้วทักไปหาเขาใน inbox ค่ะ นี่แหละคือสิ่งที่พลาดบางคนนะชอบไปกินอะไรอ่ะบางคนก็ไปตอบเลยกาแฟ 290 เองแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราไม่ใช่แม่ค้าออนไลน์นะ ที่สำคัญถ้าเราทำแบบนั้นนะคะ คนจะตัดสินว่าแพงหรือถูกเขาจะไม่ฟังข้อมูลอะไรเราเลย แล้วเขาจะตัดสินแค่จากราคาแค่นั้นเอง แต่วันนี้เราเป็นคนแก้ปัญหาให้คนเนาะ เราจะต้องถามเขาก่อนว่าเขามีปัญหาอะไรเขาถึงสนใจ แล้วเพื่อนๆจะขายได้มากกว่าสิ่งที่เขาถามซะอีกนะคะ โอเค อันนี้คือข้อแรกนะคะ จุดพลาดนะ อย่าตอบใต้คอมเมนต์นะ ให้เรา inbox เข้าไปนะคะ ข้อที่2ก็คือเราอาจจะไม่เข้าใจจุดประสงค์ในการตอบ คนส่วนใหญ่พอเข้ามาปุ๊บ โค้ชบอกให้เราโพสต์เราก็คิดว่าเนี่ยคือการโพสต์ขายละเราก็อยากขายได้ฟี่ก็อยากขายได้นะแต่จริงๆแล้วนะคะการตอบนะคะมันนำไปสู่การนัดหมายค่ะเพราะว่าตอนที่เราเริ่มต้นเรายังไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยเราอาจจะพอเข้าใจแต่เรายังไม่สามารถที่จะอธิบายได้ 100% เพราะฉะนั้นหน้าที่นั้นนะให้เป็นของคนที่ชวนเรามาหรือว่าโค้ชก่อนหน้าที่เรานะคะก็คือตอบเพื่อที่จะนัดหมายค่ะนัดหมายให้เขาได้เจอกับผู้เชี่ยวชาญนัดหมายให้เขาได้เจอกับโค้ชรุ่นพี่รุ่นน้องเราที่เป็นคนดูแลเรานะคะอันนี้ สำคัญมากนะคะการตอบไม่ได้ตอบเพื่อขายนะคะเพื่อนๆอ่ะข้อที่3นะคะคืออะไรนะคะคือการวางตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญในช่วงแรกมันคาบเกี่ยวกับข้อเมื่อกี้บางครั้งพอเราเริ่มมีผลลัพธ์ใช่ไหมคะแล้วเพื่อนก็ทักเรามานะคะเราก็พอรู้แหละคือฟี่เข้าใจว่าเราก็ถูกให้ข้อมูลจากโค้ชของเราแต่เชื่อฟี่เถอะค่ะว่าในช่วงแรกเรายังพูดง่ายๆคือเราใหม่มากๆนะแล้วในการตอบเรายังไม่มีลูกล่อลูกชนในการที่จะคุยหรือให้ข้อมูลกับเขาได้เต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งวางตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญนะให้เราวางตัวเป็นเพื่อนใหม่ก่อนที่เข้ามาใช้แล้วก็ประทับใจสินค้าหน้าที่การขายหน้าที่การให้ข้อมูลให้เป็นส่วนของโค้ชหรือผู้เชี่ยวชาญเราเนาะแล้วฟี่บอกนะคะว่าเราเนี่ยก็จะเป็นคนใหม่อ่ะได้แค่ประมาณ 2-3 เดือนเท่านั้นแหละนะคะให้เราภูมิใจไว้เลยรีบเป็นนะคะเพราะเดี๋ยวหลังจากนั้นเรามีความรู้ละเราคงมาเป็นเพื่อนใหม่แล้วให้โค้ชทำให้เราคุยให้เราอยู่ตลอดไปไม่ได้จริงไหมคะเดี๋ยวเพื่อนๆได้เป็นผู้เชี่ยวชาญแน่นอนนะคะแต่ใน 1-2 เดือนแรกช่วงแรกเนี่ยพี่อยากให้เราทำตัวเป็นเพื่อนใหม่ก่อนก็คือเป็นคนที่ประทับใจในสินค้านะคะข้อที่4ค่ะที่คนส่วนใหญ่มักพลาดก็คือเวลาเราไปคุยเองนะคะเวลาเราโพสเนี่ยโค้ชก็จะไม่เห็นใช่ไหมว่าใครมาคอมเมนต์เราบ้างเราคุยกับใครบ้างแล้วบางครั้งอ่ะเราก็ลืมมาเล่าให้โค้ชฟังเราก็ตอบตอบตอบเพลินเลยบางคนนะคะมีคนทักมาเป็นร้อยคนเลยคุยไปเรื่อยๆบางทีเราไปหลุดพูดประโยคอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยให้เพื่อนเข้าใจว่าเฮ้ยเรากำลังจะขายเขามันก็เลยทำให้เราไม่สามารถนัดหมายได้แล้วก็ยังปิดการขายไม่ได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นสำคัญมากๆนะคะเราอาจจะไปคุย3คนตอบ3คนแล้วก็แคปหน้าจอนั้นอ่ะกลับมาคุยกับโค้ชกลับมาถามโค้ชว่าเอ้ยตอบแบบนี้ถูกไหมหรือบางคนในช่วงแรกที่กังวลไม่รู้จะตอบยังไงเราแคปหน้านั้นได้เลยนะ แล้วก็มาถามโค้ชเราว่าเวลาพี่เจอแบบนี้พี่ควรจะตอบยังไงดีพี่ควรจะไปต่อยังไงดีเนาะพี่อยากให้เราลองปรึกษาแล้วก็ AR กับโค้ชเพราะฉะนั้น4ข้อนี้นะคะสำคัญมากๆนะคะอ่ะจบแล้วนะคะในข้อพลาดนะคะทีนี้แหละพี่จะพาเพื่อนๆไปดู5 step ในการตอบ inbox นะคะว่าเวลาเราเป็นมือใหม่เนี่ยมีแค่5ข้อเท่านั้นเองนะคะทุกๆคนก็ทำได้นะคะมาดูที่ข้อแรกเลยค่ะคือข้อที่1นะคะของ step ในการตอบ inbox ก็คือการตอบด้วยคำถามค่ะ เนาะการตอบด้วยคำถามคืออะไรเช่นเวลาเขาพูดมาว่าสนใจทำยังไงสวยจังเลยแบบนี้สิ่งที่เราจะต้องตอบเขานะคะเขาถามว่าทำยังไงใช่ไหมคะแทนที่เราจะบอกว่ามันเป็นโปรแกรมลดไขมันตอบตามเกมของเขาให้เราเปลี่ยนใหม่ค่ะเราจะต้องพลิกเกมเป็นคนที่อยู่เหนือกว่าเขานะคะด้วยการตอบว่าทำไมถึงอยากลดหรอ แบบนี้นะคะ หรืออยากลดเท่าไหร่อ่ะตอนนี้น้ำหนักเป็นยังไงบ้างทำไมถึงอยากลด มีปัญหาสุขภาพหรือรูปร่างอะไรหรือเปล่า เราจะได้รู้ข้อมูลจะได้ให้ข้อมูลถูกนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะเราเนี่ยอย่างที่เราเคยได้ยินกันมาตลอดว่าเราไม่ใช่แค่เราจะคิดว่าเราขายสินค้าอย่างเดียวเนาะ เราก็คงไม่อยากเป็นแม่ค้าที่แค่ซื้อมาขายไปแค่นั้นนะคะ แต่เราเนี่ยเป็นคนที่จะต้องแก้ปัญหาให้ผู้คน เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องรู้ปัญหาของเขาจริงไหมคะ เราถึงจะวางโปรแกรมและแก้ปัญหาให้เขาได้ถูกต้อง เราจึงต้องถามความต้องการว่าเขาสนใจเรื่องอะไร รูปร่างหรือเปล่า สุขภาพหรือเปล่า แล้วเขามีปัญหาอะไรมาบ้างแบบนี้นะคะ ทักมาเพราะอะไร บางครั้งนะเราอาจจะเจอบางคนว่าสวยจังเลยทำไง แต่เหมือนเขาก็ทักเราเป็นมารยาทอะเป็นเพื่อนใน Facebook แล้วก็ชมกัน จริงๆเขาอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายหรือความต้องการในการอยากลดหุ่น อยากดูแลสุขภาพจริงๆด้วยซ้ำ แต่บางทีเราเห็นคำว่าเฮ้ยยังไง แล้วเราก็ตื่นเต้นไปละนะคะ เพราะฉะนั้นให้เรา confirm ให้แน่ใจก่อนว่าเขาอยากลดนะ แล้วเขาอยากลดอะไร เขาอยากดูแลเรื่องอะไร นี่คือข้อที่1นะคะ ข้อที่อย่างเช่นนะคะ เดี๋ยวฟี่ยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะคะ ว่ายังไงบ้างล่ะอย่างเช่นมีคนทักเรามาว่าอยากลดบ้างทำยังไงอะเนาะ คนที่เคยลง Facebook น่าจะเคยเจอแบบนี้ใช่ไหมมาคอมเมนต์เอ้ยทำไงสวยจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่เรามักทำเราพลาดนะ เรามักจะตอบไปเลยว่ามันเป็นโปรแกรมอย่างนี้อย่างนี้นะ มันดีมากเลย มันจะเป็นการลดไขมันในร่างกายมัน work มากเลยแก เราจะให้ข้อมูลแบบนี้เลย อันนี้แอดนะคะ ห้ามทำนะคะ แต่สิ่งที่พี่อยากให้เราทำนะคะ คือเราถามเลยว่าอยากลดจริงเปล่า confirm ก่อนว่าเขาอยากลดจริงหรือเปล่า หรือเขาชมเราด้วยมารยาทนะคะ แล้วก็ถามเขาว่าทำไมอยากลดอ่ะ อยากลดเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่เราควรทำเนาะ เพื่อที่จะมาทำโปรแกรมได้ถูกต้องอะหรือว่าเขาถามเราเลย เขารู้ สมมติเขาเห็นเราลงรูปเป็นรีบอร์น เป็นเวอะไรเงี้ย แล้วเขาพอจะเคยรู้เคยเห็นมานะคะ เขาอาจจะถามว่าเฮ้ยสนใจราคาเท่าไหร่ สิ่งที่คนเรามักพลาดนะคะ เรามักจะตอบเลยค่ะ เพราะรู้สึกว่าเขาสนใจแน่ๆ เราก็มักจะพิมพ์ราคาหรือส่งสรรพคุณสินค้าอย่างบ้าคลั่งนะคะ ฟี่สังเกตเลยตัวฟี่เองก็เคยเป็นแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็แอดผิดเหมือนกันนะคะ สิ่งที่เราควรจะทำนะคะ คือเราควรจะถามเขาก่อนว่าอยากลดหรอ สนใจโปรแกรมหรอถามเลย อย่าไปกลัวในการถามนะคะ หรือถามว่าอยากเน้นในเรื่องของรูปร่างหรือสุขภาพคะ นะคะ แล้วก็อาจจะถามได้ว่ามีปัญหาสุขภาพอะไรอยู่หรือเปล่า ทำไมถึงอยากลดล่ะ เห็นไหม เราจะต้องไปแก้ให้เขาในสาเหตุหรือว่าความต้องการของเขาจริงๆว่าเขาอยากได้อะไร อันนี้คือสิ่งที่เราควรทำนะคะ เราไปดูข้อต่อไปเลย ข้อที่2ค่ะ มีด้วยกัน5 step มาถึง step ที่2แล้วนะ step ที่2นะคะ คือการถามถึงประสบการณ์เก่าค่ะการถามถึงประสบการณ์เก่าเพื่ออะไร เพื่อหาจุดเจ็บนะคะ หลักการตลาดเขาเรียกว่า pain point ค่ะ เราจะได้ให้ข้อมูลได้ถูกต้องนะคะ มันเป็นยังไงล่ะนะคะ มันเป็นแบบนี้เพื่อน อย่างที่ฟี่บอกนะว่าเราต้องท่องไว้นะว่าเราไม่ได้ขายแค่ของ หน้าที่ของเราอ่ะคือการหาทางแก้ปัญหา ขายทางแก้ปัญหาให้กับเขา ไม่ว่าเขาจะอยากแก้ปัญหาเรื่องอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เขารู้เรา การที่เรารู้เขาเหมือนดังคำสุภาษิตบอกว่ารู้เขารู้เรารบ100ครั้งชนะ100ครั้งเป็นเรื่องจริงนะคะ เราต้องรู้เขาก่อนค่ะ เพื่อที่เราจะให้ข้อมูลได้ตรงจุด เหมือนกับหมอให้ยาถูกโรคอะค่ะ ถ้าหมอไม่ได้ตรวจความดันไม่ได้ตรวจเลือดเราเขาจะให้ยาเราถูกเหรอคะใช่ไหมคะ หมอก็ไม่สามารถนั่งเทียนแล้วก็จ่ายยาให้เราได้ หมอก็จะถามว่าตรวจแล้วเป็นยังไงความดันเป็นยังไงมีอาการปวดท้องตรงไหนคะปวดฝั่งไหนขอคุณหมอลองกดหน่อยเป็นแบบนี้ เราต้องทำตัวแบบคุณหมอนะคะ เพราะถ้าเราอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญเราต้องทำแบบนั้นนะคะอ่ะผ่านข้อที่2ไปแล้วค่ะ ก็จะมาข้อที่3ค่ะ หลังจากที่เรารู้ละ เพื่อนๆถามปัญหาประสบการณ์เก่า pain point ของเขา เราจะได้เอามาแก้ถูกไหม นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเข้าข้อที่3 ไม่ว่าเขาจะมีปัญหาอะไรก็ตาม เขาจะติดอาหารอะไรก็ตาม เขาจะมีเซลลูไลท์หรืออะไรก็ตามสิ่งหนึ่งนะคะ ที่โอ้ฟี่พิมพ์ผิดนะคะ เป็นประโคค่ะจริงๆต้องเป็นประโยคค่ะ สิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากๆนะคะ ก็คือประโยคทองคำค่ะเพื่อน ประโยคทองคำคืออะไร คือคำคำนี้ค่ะว่าเข้าใจเลย ฉันก็เคย เข้าใจพี่เลยค่ะ น้องฟี่ก็เคยมาก่อน พี่เข้าใจหนูเลย เพราะว่าพี่เคยมาก่อน เนี่ยคือการเป็นพวกเดียวกับเขา แล้วฟี่พูดจริงๆนะว่าความเข้าอกเข้าใจคือกุญแจเปิดใจดอกแรกเลยเวลาที่เราคุยกับคน นะคะ แน่นอนว่าเราเองเวลาเราเล่าอะไรให้ใครฟังเราคุยกับใคร เราก็จะชอบคนที่มีความคิดเห็นอะไรคล้ายๆกับเราจริงไหมเราคงไม่ชอบคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเราใช่ไหมคะ ทีนี้แต่เราอะเข้าใจเขาหลังจากนั้นแหละมันจะมีคำว่าแต่ค่ะ ที่เราจะให้มุมมองให้ความรู้หรือให้อะไรบางอย่างกับเขาให้เขาได้เปลี่ยนมุมหรือทำความเข้าใจใหม่นะคะ ทีนี้การพูดว่าเข้าใจเลยฉันก็เคยมันมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีค่ะ คือมันเป็นการขายผลลัพธ์ที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่าง เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะสมมุติว่าเขาอะเล่าให้เราฟังนะว่าเขาอะเป็นคนที่ทานมื้อเย็นนะหนักมาก เพราะมันเหนื่อยกลางวันจริงๆไม่ค่อยได้ทานเลย ทั้งวันเนี่ยบางครั้งไม่ได้กินอะไรนะ แต่พอเลิกงานมันเหนื่อยมันโหยก็แบบจะไปจัดหนักมื้อเย็นแบบเนี้ย ซึ่งฟี่เชื่อว่าทุกคนก็จะเคยผ่านประสบการณ์แบบนั้นอะเนาะ คือเราแบบมาจัดเต็มแล้วกลายเป็นมื้อที่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้พลังงานไง กลับถึงบ้านนะคะ กินซะเต็มคราบเลย กลับถึงบ้านลงนอนถึงโซฟาเนาะ น้ำตาลเข้าไปในเลือดนะคะ เราก็ง่วงแล้ว เราก็นอนดูทีวีหลับไปแบบนี้นะคะ การที่เราพูดว่าเฮ้ยเข้าใจเลย ฉันก็เคยเป็นแบบนั้น แต่เห็นไหมมันเป็นการขายผลลัพธ์เพราะอะไร เพราะถ้าเราเคยเป็นแบบนั้นอะเขาก็เคยมีความอ้วนเคยมีไขมันสะสมแต่วันนี้หายแล้วไง เรากำลังพูดว่าแต่บังเอิญอะได้มาเจอใคร บังเอิญได้มาเจอโปรแกรม บังเอิญได้มาเจอโค้ชคนนี้ เราก็เลยดีขึ้นแบบวันนี้เห็นไหมประโยคทองคำมันเป็นการขายผลลัพธ์ที่น่าสนใจด้วยนะคะเพื่อน เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้ได้กับทุกเคสเลยพี่บอกเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ ความเข้าอกเข้าใจคือกุญแจสำคัญที่เขาจะรู้สึกว่าเขาอยากฟังเราด้วยนะคะ ไปข้อที่ 4 กันเลยค่ะ พอเราบอกว่าฉันก็เคยเหมือนกันใช้ประโยคทองคำเสร็จ แต่เนี่ยค่ะ แต่เนี่ยพอเราพูดว่าแต่ให้เราเข้าข้อที่ 4 ที่เรียกว่า why I เจอโค้ชค่ะ ปกติเราจะได้ยินคำว่า why I join คือทำไมมาทำใช่ไหม เรายังไม่ต้องเล่านะคะ เวลาเพื่อนถามเราว่าทำไมถึงผอมนู่นนี่นั่นนะคะ ให้เราเข้าใจปุ๊บข้อที่ 3 แล้วก็บอกว่าแต่ why I เจอค่ะ แต่ฉันได้มาเจอพี่คนหนึ่งเลยนะคะ เราสามารถโปรโมทคนดูแลหรือว่าโค้ชเราอะได้เลย ตรงนี้ได้เลยนะคะ เราโปรโมทได้เลยนะคะ โดยที่เราอาจจะขายผลลัพธ์ได้เลยว่าแต่ฉันได้มาเจอพี่คนนี้นะ แล้วเอาจริงๆน้ำหนักฉันหายไป 2 โลเอง แต่อย่างที่แกเห็นรูปร่างฉันเปลี่ยนมากเลย แฟตฉันนะลดลงไป 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือไขมันหายไปจากร่างกายเยอะมากอะ เห็นไหมคะ เราสามารถคุยได้เลย พูดถึงโค้ชได้เลยค่ะ ว่าเรามาเจอโค้ชดูแลแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงสำคัญนะ โดยที่เราไม่ต้องอธิบายโปรแกรมเลยว่ามันเป็นโปรแกรมแบบไหนนะ ไม่ต้องอธิบาย แต่ให้โปรโมทโค้ชไปเลยในข้อที่ 4 แล้วก็นะคะ เราก็จะเป็นการเล่าถึงจุดเปลี่ยนไงเนาะว่าฉันก็เคยจนได้มาเจอพี่คนนี้ดีนะ ฉันก็เคยได้มาเจอพี่คนนี้รูปร่างฉันก็เลยเปลี่ยนไปอ่ะเดี๋ยวมาดูข้อที่ 5 กันต่อเลยนะคะ ทีนี้ ก่อนจะไปข้อที่ 5 นะคะ ขอโทษทีนะคะ อย่าลืมนะคะว่าจุดยืนของเราคือคนใหม่ เพราะฉะนั้นคนใหม่คือเข้าใจนะ แต่ไม่สามารถอธิบายได้เนาะ คนใหม่รู้ว่าโปรแกรมลดไขมัน รู้ว่าดีเพราะกินแล้ว แต่ต้องทำเป็นคนใหม่ก็คือยังอธิบายไม่ได้ เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ อย่าลืมจุดยืนตรงนี้นะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดเลย จุดยืนตรงนี้สำคัญมาก ดาวให้ 3 อันห้ามลืมนะคะอ่ะเราไปดูข้อที่ 5 เลยค่ะ ข้อที่ 3 ไปแล้วนะ ประโยคทองคำข้อที่ 4 นัดเจอโค้ชข้อที่ 5 ทำการลงวันนัดหมายเลยค่ะ เราสามารถทำการลงวันนัดหมายได้เลย สมมุติเพื่อนถามว่าเฮ้ยมันยังไงอะนู่นนี่นั่นเฮ้ยฉันน่ะใหม่มากเลยเพิ่งเริ่มกินฉันว่าแกคุยกับเขาเลยดีกว่านะ เราสามารถโปรโมทลงวันนัดหมายได้เลย แต่ให้ความสบายใจนะคะ ให้ความสบายใจเขาว่าเฮ้ยคุยกันเองแป๊บเดียวใช้เวลานะประมาณ 40 ถึง 45 นาทีก็จบแล้ว ถ้าแกเจอพี่เขานะ ใช้เวลาประมาณไม่เกินชั่วโมงหนึ่งอะแกเข้าใจเลยว่าแกจะลดยังไง นี่แบบนี้เลยนะคะ แต่การสบายใจนั้นมันจะต้องมีการให้มูลค่าโค้ชด้วย ใต้ความสบายใจที่เราให้เพื่อนว่าเฮ้ยพี่เขาน่ารักมากแล้วมีความรู้มากแล้วเก่งมากเลยนะ ถ้าแกได้เจอเขาเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงแกสามารถเข้าใจได้เลยอะว่าแกจะต้องกินยังไงเพื่อให้หุ่นของแกกลับมา fit firm หรือสุขภาพของแกดีขึ้นแล้วเอาจริงๆเห็นไหมเราก็บอกเขาว่าพี่เขานะการให้มูลค่านะเราอาจจะมีบอกว่าแล้วจริงๆอ่ะพี่เขาปกติก็คือจะยุ่งมากเลยเว้ยแต่เดี๋ยวเราจะลองนัดให้ดู นะคะเราก็ลงวันนัดหมายโปรโมทแบบให้มูลค่าโค้ชนิดนึงนะคะเพื่อที่วันที่ได้มาเจอกันอ่ะเขาอ่ะก็จะตั้งใจฟังอ่ะเขาก็จะมีความเกรงใจนิดนึงนะคะแล้วผลทั้งหมดอ่ะผลลัพธ์ที่มันได้อ่ะมันก็จะได้กับเราโค้ชทำงานง่ายนะคะเพื่อนรับข้อมูลเต็มที่โอกาสที่เราจะได้ให้ข้อมูลเขาแล้วเขาตัดสินใจร่วมโปรแกรมกับเราก็เยอะนะคะอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะฟี่จะมีตัวอย่างให้เราดูนะคะว่าเวลาที่เรานัดนะให้เจอโค้ชนะคะเราทำยังไงได้บ้างนะคะอันนี้คือตัวอย่างในการโปรโมทโค้ชเนาะเราสามารถไปฟังคลิป 3P ได้นะคะหรือทำสคริปต์ในการโปรโมทโค้ชนะคะกับโค้ชของเราได้เลยคนที่เราชวนมาแต่ฟี่ให้ดูแบบนี้นะคะสมมุตินะคะว่าฟี่เนี่ย กำลังจะชวนเพื่อนนะคะอ่ะยกตัวอย่างนะคะเพื่อนชื่อว่า ชื่ออะไรดีล่ะเพื่อนชื่อ เอละกันนะคะอ่ะสมมติเพื่อนฟี่ชื่อเอนะคะฟี่ก็อาจจะเล่าให้มันน่าสนใจได้ว่าจริงๆนะเราก็เคยสงสัยนะว่าคนอื่นทำไมลดง่ายจังวะกินตัวไหนก็เห็นเขาลดกันฉันน่ะก็ไปซื้อตามไว้สุดท้ายก็เสียเงินฟรีตลอดเลย เพราะฉะนั้นน่ะฉันว่าเออย่าเพิ่งกังวลเลยว่าเอจะต้องซื้ออะไรบ้างเท่าไหร่ยังไงอ่ะฉันน่ะอยากให้เอเข้าใจ concept ก่อนแบบเนี้ยอยากให้เอได้เข้าใจ concept ในการลดก่อนซึ่งถ้าเอได้เจอพี่คนนี้นะเออาจจะไม่ต้องซื้ออะไรเลยก็ได้เห็นไหมฟี่ก็พูดแบบนี้เราดูคำที่ฟี่ให้พูดสิคะฟี่บอกว่าฟี่อยากให้เขาเข้าใจ concept แล้วฟี่ก็ทำให้เขาสบายใจว่าเฮ้ยจริงๆถามว่าฟี่ขายไหมถ้าเขาอยากได้เราขายไหมคะเราก็ขายแต่เราบอกว่าลองฟังคำแนะนำจากพี่เขาก่อนเออาจจะไม่ต้องซื้ออะไรเลยก็ได้เห็นไหมเวลาคนทักเราอะค่ะเขาอะก็จะบางคนอาจจะอยากซื้อเลยนะแต่ส่วนใหญ่อะเขาก็จะกลัวว่าเขาจะถูกปิดการขายนู่นนี่นั่นหรือเปล่าเราสามารถพูดให้ความสบายใจได้เลยแต่ทำให้น่าสนใจนะการพูดว่าเฮ้ยอาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้แล้วนัดทำไมวะใช่ไหมนะคะมันก็ทำให้น่าสนใจด้วย ในความสบายใจนั้นนะคะอ่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะการโปรโมทที่ดีคือน่าสนใจแล้วใช่ไหมคะเราต้องให้คุณค่าด้วยนะคะให้คุณค่าอย่างไรเช่นเนี่ยเราเองนะก็ลองมาเยอะมากเนี่ยฟี่ลองมาเยอะมากเลยนะบวมบวมยุบยุบแต่พอฟี่ได้รู้จักพี่เขานะเขาให้ข้อมูลเราอ่ะบางอย่างเราก็ปรับเองได้ซึ่งมันก็ไม่ต้องเสียเงินเลยจริงไหมเนาะแต่ทีเนี้ยการปรับตามการกินของพี่เขาอ่ะปัจจุบันนะเราลดน้ำหนักมาเกือบ10โลละเราอาจจะอธิบายแบบนี้นะคะแต่เอาเป็นข้อมูลจริงๆของเรานะถ้าเป็นฟี่พี่บอกว่าเนี่ยฟี่ลดมาแค่2โลเองนะแต่แฟตหายไปอ่ะหูเยอะมากแบบหุ่นดีเลยอ่ะตอนเนี้ยส่วนที่มันหายนะมันเป็นไขมันหมดเลยแล้วเราอ่ะยังสามารถรักษากล้ามเนื้อไว้ได้ด้วย นะคะซึ่งพี่เขามีความรู้เยอะมากเลยนะแล้วก็นิสัยดีอธิบายก็เข้าใจง่ายเลยอยากให้เอได้รู้จักเห็นไหมเป็นการให้คุณค่าด้วยนะว่าเฮ้ยเราปรับตามการกินของพี่เขานะแล้วไอ้ส่วนที่มันหายไปอ่ะมันเป็นไขมันหมดเลยพี่เขาก็ประสบการณ์ดีความรู้เยอะนิสัยดีอีกอธิบายก็เข้าใจง่ายเขาก็จะรู้สึกว่าน่าสนใจในการอยากที่จะมาเจอโค้ชเราเนาะส่วนข้อที่3ในการโปรโมทนะคะไปฟังคลิป 3P ได้นะมีนะคะเราจะต้องกล้าบอกเงื่อนไขเพื่อนค่ะ กล้าบอกเงื่อนไขเช่นอะไร เช่นอย่างนี้นะคะ สมมติฟี่คุยกับเออยู่ ฟี่บอกว่าเอาจริงนะเอ ซึ่งถ้าเอไม่ได้เจอพี่เขาอะฟี่ว่าเอก็จะสงสัยไปเรื่อยๆอะแล้วสุดท้ายเอก็ไม่ได้ลดจริงจังสักทีหนึ่ง เอาจริงๆ ถ้าฟี่จะขายเอนะ มันง่ายมากเลยวันนี้ฟี่บอกเอเลยว่ากี่บาท เอก็โอนเงินมา เอจะกินไม่กินไม่เป็นไร เอ happy จะซื้ออะไรเอก็เอาไป แต่ฟี่ไม่ได้อยากได้เงินขนาดนั้นไง ฟี่อยากให้เอเข้าใจ แล้วถ้าเอเข้าใจเอจะได้ไม่กลับมาอ้วนอีก เราว่าแบบเนี้ย เขารู้สึกดีไหม เขารู้สึกว่าจะซื้อไม่ซื้อไม่รู้อะแต่สิ่งที่เราอะพูดอะคือเราให้ประโยชน์เขา แล้วเรากล้าบอกเงื่อนไขไปว่าถ้าพลาดโอกาสได้เจอนะ ก็จะสงสัยไปเรื่อยๆ สุดท้ายไม่ได้ลดจริงๆสักทีเห็นไหม เนาะเรากล้าบอกเงื่อนไขว่าเฮ้ยเอาจริงถ้าแกไม่ได้ฟังนะ แกก็ยังไม่รู้แบบนี้ไปเรื่อยเว้ย สุดท้ายยังไง ถ้าแกยังอยากลดแกก็ลองฟังดู ว่าวิธีนี้มันโอเคกับแกหรือเปล่าเห็นไหมเราก็ใช้คำพูดที่เป็นแบบเราได้ อันนี้คือน่าสนใจให้คุณค่ากล้าบอกเงื่อนไขข้อสุดท้ายแล้วค่ะ คือการใส่ call to action ค่ะ พูดให้เขาทำอะไรบางอย่างนะคะ ก็คือการลงวันนัดหมายเลยค่ะ พอเราพูดจบประโยคนี้เสร็จให้เราคิดในสมองเลยว่าเขาเอา ให้เรากล้าพูดไปเลยนะคะ พูดคำว่าเรานัดพี่เขาให้เลยดีกว่า เพราะว่าคนนัดพี่เขาเยอะมาก วีคนี้นะ พี่เขาสะดวกประมาณวันศุกร์เย็น แต่อันเนี้ยเราต้องทำการ recheck กับโค้ชเราก่อนนะ ว่าโค้ชเราว่างช่วงไหน และเราต้องพอรู้ข้อมูลน่ะ ผู้มุ่งหวังของเรา อย่างเช่นเรารู้ว่าเอ๋เนี่ยทำงานนะ แล้วเอ๋ก็จะหยุดช่วงเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม แล้วเราก็รู้ว่าโค้ชเราได้ เพราะเราเตรียมไว้แล้วเนาะ เรา before case กับโค้ชมาแล้วนะคะ เราก็เลยบอกเขาไปเลยว่าพี่เขาอะว่างศุกร์ช่วงเย็นนะ กับวันอาทิตย์ช่วงบ่ายเห็นไหม เราใส่ gap ที่เรารู้ว่าเพื่อนเราว่าง แต่เราต้องไปเช็คโค้ชนะ อย่างที่ฟี่บอก ถ้าเราทำการ AR กับโค้ช คุยกับโค้ชว่าไปคุยกับใครเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้เราจะทำงานเป็นทีมมากนะคะ แล้วเราก็บอกเลยว่า เนี่ยวันอาทิตย์ช่วงบ้าง เอ๋ก็หยุดอยู่แล้วนี่ ลองมาปรึกษาวางแผนการกิน ชั่วโมงเดียว เดี๋ยวเราโทรนัดให้เลยเนอะ แบบนี้เลยนะคะ เราก็สามารถนัดได้เลยนะคะ ฟี่ว่าเราใส่วันแบบนี้ ถ้าเขาบอกว่า เฮ้ย วันอาทิตย์วันศุกร์ไม่ได้ว่ะ ให้เรานะคะ ใส่วันที่โค้ชว่างนะ แล้วเราคิดว่าเพื่อนว่างด้วยนะ ประมาณสัก2ครั้ง นะคะ ถ้าเขาอะเราต้องดูนะ ฟี่ว่าเราจะพอฟังเสียงหรือพอรู้อะว่าเพื่อนเรารู้สึกยังไง ถ้าเอาจริงๆนะคะ เพื่อนๆว่า2ครั้งแล้วก็ยังไม่ได้นู่นนี่นั่นนะ ฟี่ว่าเรา next ไปก่อนเลยเรา next ไปก่อนเลย จริงๆ เราทำธุรกิจนี้นะคะ พี่ว่าเราต้องทำแบบ smart อะเราไม่จำเป็นต้องแบบตื้อง้อขอขายเลยอะเนาะ ผู้คนมีอีกเยอะแยะเลยค่ะเพื่อน การตลาดที่เรากำลังสร้างนะคะ มันมีรายชื่อมหาศาล ไม่เฉพาะแค่เพื่อนมัธยม เพื่อนมหาลัย เรายังมีรายชื่ออีกมากมายเลยนะคะ แล้วเราก็ให้ความสบายใจ ถ้าสมมติไม่ได้จริงๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอางี้ เดือนนี้แกไม่ว่างเลยใช่ไหม เดี๋ยวอีกสัก 3-2 วีคฉันทักไปหาแกใหม่แล้วกัน อย่าทิ้งประโยคว่าแกว่างเมื่อไหร่เราทักฉันมาห้าม เราพูดไปเลยว่าอีกสัก2 วีคเดี๋ยวฉันทักไปหาแกใหม่แกเคลียร์งานแกให้เสร็จก่อนนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่แบบเขาอยากรู้จริงๆนะ ต่อให้เขาไม่ว่างนะ เขาจะพูดกับเราว่า เฮ้ยแต่มีอะไรให้ข้อมูลมาก่อนได้ไหมอ่ะ นี่ เราก็สามารถปรึกษาโค้ชส่งคลิปบางอย่างได้ เชื่อไหมบางครั้งส่งคลิปก็สามารถนัดหมายได้นะ เพราะเขาฟังข้อมูลเขาสนใจเขาก็อาจจะนัดกลับมาหาเราเองเนาะ ให้เราทำแบบนี้นะคะ เราทุกเคสที่เราคุยเนี่ย อย่างที่พี่บอกคุย3คน แคปมาให้โค้ชดู 3คนโทรกลับมา AR กับโค้ชใหม่ว่าเรานัดแบบนี้โอเคไหมคะ พี่หนูมีจุดไหนที่หนูแบบยังตกหล่นไปไหม มีจุดไหนที่หนูใช้คำแล้วแบบ ทำให้เพื่อนรู้สึกกลัวหรือนัดไม่ได้หรือเปล่า หรืออันเนี้ยเขาไม่สะดวกจริงๆพี่ช่วยหนูวิเคราะห์หน่อยนะคะ ฟี่ว่ามันจะดีมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ สุดท้ายนะคะเพื่อน ไม่ว่าเขาจะซื้อของเราหรือไม่ซื้อของเรา รับนัดเราหรือไม่รับนัดเรา หรือบางคนก็อาจจะเข้ามาฟังแล้ว ยังไม่ใช่เวลาของเขา เขาก็อาจจะยังไม่ได้เข้าโปรแกรมนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือสายสัมพันธ์ค่ะ ให้เรากล้าพูดไปเลยนะคะ อย่างที่พี่บอกว่าอย่าทิ้งไว้ว่ายังไงอะถ้าแกสนใจก็ทักกลับมา แบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องทำแบบนั้นเลย เพราะมันไม่มีวันนั้น ชาติหน้านะคะ จริงๆไม่มีหรอกนะคะ น้อยมากๆเลยที่บอกเดี๋ยวนัดกลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีแต่มันน้อยมากๆ แต่สิ่งที่ฟี่มักจะทำนะคะ ฟี่จะจบด้วยประโยคนะคะ ฟี่จะไม่จบที่ประโยคนัดหมาย ปกติเวลาเราแชทไลน์เนาะ แล้วเขาไม่ว่างอะ มันก็จะจบไว้ประโยคประมาณว่าเดี๋ยวนัดกัน แล้วมันก็ค้างแบบนี้ใช่ไหม แล้วเวลาเราจะมานัดเขาอีกทีนึงอะเราก็เกรงใจไงเคยนัดไป2ครั้งแล้วไม่รับนัดสักทีอะเรากลัวการนัดอะเพราะว่าเราอ่านข้อความเราเองแล้วเขาไม่ได้ตอบไงคะ ซึ่งจริงๆอะเขาอาจจะไม่ว่างจริงๆก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ฟี่จะปิดด้วยประโยคพวกนี้ว่าไม่เป็นไรแก เดี๋ยวมีโปรยังไงหรืออะไรยังไงอะฉันทักไปหาแก หรือถ้าเขารู้รีบอลละฟังไปละแล้วเขาแบบเฮ้ยช่วงนี้ยังใช้เงินเยอะอยู่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแบบนี้ไม่ได้ ให้เราพูดไปเลยค่ะว่าเดี๋ยวยังไงถ้ามีโปรอ่ะฉันอัปเดตไปหาแกเนาะหรือไว้เดี๋ยวเดือนหน้าทักไปใหม่นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือจบที่เรื่องอื่นค่ะ หลังจากนั้นเราอาจจะจบว่าเอ้ยแต่ยังไงดูแลสุขภาพนะเฮ้ยแต่ยังไงสมมติเราคุยกันละเขาไม่สะดวกเฮ้ยแต่ยังไงเชื่อฉันแกพยายามลดคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลชานมไข่มุกอย่าไปกินเยอะสัปดาห์ละครั้งพอเอ้ยยังไงดูแลตัวเองนะช่วงนี้โควิดดื่มน้ำเยอะๆให้จบที่เรื่องอื่นค่ะเชื่อฟี่เป็นเรื่องที่ดีมากๆหนึ่งอย่างเลยนะพี่บอกเลยดีกับความรู้สึกเขาแล้วที่ดีที่สุดก็คือดีกับความรู้สึกเรา เพราะมันไม่ได้จบด้วยรูปที่แบบส่งโปรโมชั่นไปให้แล้วเขา read แต่ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกเราจะกลัวเราจะคิดไปเองว่าเขารังเกียจเราหรือเปล่าซึ่งจริงๆอ่ะเขาอาจจะยุ่งอ่านก็เลยไม่ได้ตอบนะคะให้เราจบที่เรื่องอื่นเขาก็จะรู้สึกว่าเราไม่ใช่มนุษย์ที่แบบอยากจะทักเขามาเพื่อขายของอย่างเดียวอยากจะคุยกับเขาอยากจะมีสายสัมพันธ์กับเพื่อนทักเพื่อนเก่าแค่เพราะผลประโยชน์นะคะนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเราเชื่อฟี่นะคะเพื่อนว่าวันนี้ today say no maybe tomorrow อาจจะ say yes มีหลายเคสมากมายตลอดการทำธุรกิจของฟี่นะคะที่ วันที่คุยโอ้ยดิบดีเลยนะ นู่นนี่นั่นสุดท้ายก็ไม่พร้อมก็มี แต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะเรายังคงมีสายสัมพันธ์เนาะเรายังอัปเดตข้อมูลคุยกับเขาแล้ววันที่เขาพร้อมอ่ะเขาก็จะนึกถึงเรา ถ้าเราเป็นความสบายใจให้กับเขานึกออกไหม แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราจะขายแล้วแบบโหยเซ็งวะจบละขายไม่ได้แม่งเอ้ยไม่ซื้อแบบนี้นะคะพี่ว่าเราลองคิดเป็นเราดิเวลาเราเจอคนที่แบบดูแบบอยากจะขายกระเฮี้ยนกระหือรือกับเราอ่ะเรายังไม่อยากได้เรายังไม่อยากซื้อเลยจริงไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นไม่ว่ายังไงสายสัมพันธ์นะคะ คือดีที่สุดเลยให้เราคิดไว้เลยนะคะ ว่าวันนี้เขาอาจจะไม่ซื้อวันหน้าเขาซื้อก็ได้นะคะ แล้วต่อให้เขาไม่ซื้อไม่กินรีบอนเขากับเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นะคะ เราก็ยังคงเป็นเพื่อนกันมีสายสัมพันธ์ เราอาจจะทำธุรกิจอื่น หรือต้อง มีความสัมพันธ์ในเรื่องอย่างอื่นกันช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันอย่างอื่นก็ได้นะคะ อันนี้ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆ มือใหม่ทุกๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะในคลิปนี้มีเท่านี้นะคะ มี 4 ข้อผิดพลาดเนาะที่เรามักทำผิด แล้วก็ 5 step ในการตอบ inbox นะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ย ถ้านำไปใช้นะตอบได้แน่นอน แต่จะให้ดีนะคะ จบคลิปฟรีไปลองฟังคลิปนะคะ ตอบอย่างไรเมื่อถูกทักกับนัดหมายแบบมืออาชีพของพี่นุ่นนะคะ จะช่วยให้การนัดหมายเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วเราจะไม่เสียรายชื่อแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ